สวัสดีค่ะนะคะพบกับดิฉันอาจารย์พัชนีนะคะ วันนี้นะคะ จะมาประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบว่า ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องนะคะลูกค้าเก่า นะคะ หรือท่านที่มีปัญหาที่กำลังจะตัดสินใจ นะคะ ดิฉันจะ ไปพบกับท่านที่ Big C จันทบุรีนะคะที่ตัวเมืองจันทบุรี นะคะในวันที่ 26 กุมภา ถึงวันที่ 4 นะคะมีนาคม 7 วันนะคะ จากที่ดิฉันดูอยู่ที่บ้านนะคะก็เป็นโปรโมชั่นนะคะ500 บาท นะคะ500 บาทแล้วก็ ครั้งต่อไปท่านไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งมากรุงเทพมาหาดิฉัน ท่านจะมีลายมือนะคะของท่านเอง นะคะ และพร้อมที่ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะคะตัวนี้เป็นตัวที่จะกำชะตาชีวิตของท่านไว้ในลักษณะจังหวะชีวิตท่านดูไปแล้วหลังจากดูไปไม่เกินภายใน3 ปี ท่านสามารถส่งลายมือเข้ามาทางไลน์แล้วดิฉันจะโทรหาคุณเลยคุยกันเลยเหมือนนั่งกันตัวต่อตัวในราคาก็500 บาทตลอดไปฉะนั้นอย่าลืมนะคะวันที่ 26 กุมภาถึง 4 มีนานะคะ